สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งวันนี้ผมก็จะหยิบยกเรื่องของปืนจุดสองสองเนี่ยมาพูดให้กับเพื่อนสมาชิกเนี่ยได้ฟังกันนะครับว่าเหตุผลอะไรที่ผมเนี่ยจึงเลือกเล่นปืนจุดสองสองเนี่ยเรียกว่าเฉพาะในส่วนตัวเนี่ยผมมีปืนอยู่ทั้งหมดเจ็ดกระบอกที่เป็นปืนจุดสองสองในบรรดาปืนทั้งหมดที่ผมมีเนี่ยจุดสองสองเนี่ยมีจำนวนเนี่ยเยอะที่สุดเลยทำไมผมถึงตัดสินใจที่จะเล่นจุดสองสองนะครับวันนี้ก็จะพูดถึงเหตุผลเหล่านั้นเนี่ยให้ฟังนะปืนทุกๆกระบอกนะครับที่เพื่อนสมาชิกเห็นอยู่เนี่ยผมทำการเคลียร์ลูกเคลียร์ปืนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ถ้าจับถือก็จะ recheck ความปลอดภัยเนี่ยให้ดูอีกรอบหนึ่ง นะ ทำไมจึงชอบปืนจุดสองสองนะครับอันดับแรกสุดผมคิดว่ามันเป็นกระสุนที่ได้รับความนิยมสูงสุดต้องเรียกว่าอาจจะบอกว่าสูงสุดในโลกเลยนะขนาดหนึ่งทีเดียวนะครับจุดสองสองเนี่ยเหตุผลที่ผมมองเช่นนั้นเนี่ยเนื่องจากว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับในการใช้งานของปืนของคนทั่วๆไปเนี่ยมักจะใช้ในเชิงของการกีฬาแล้วก็เพื่อสันทนาการไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันระดับโลกเช่นกีฬาโอลิมปิกก็มักจะใช้กระสุนจุดสองสองเนี่ยในการยิงแข่งขัน หรือแม้แต่ในเกมการกีฬาทั่วๆไปกระสุนขนาดจุดสองสองเนี่ยก็มักจะได้รับการบรรจุลงไปเป็นหนึ่งในขนาดกระสุนที่ใช้ในการแข่งขัน นอกจากจะเป็นในเชิงของการกีฬาแล้วนะครับในเรื่องของการต่อสู้ป้องกันตัว ก็เรียกว่าไม่น้อยหน้า นี่คือกระสุนขนาดจุดสองสองยี่ห้อ ซี ซี ไอ Stinger นะเรียกว่ามีความเร็วแล้วก็แรงมากๆถ้าจะใช้กระสุนประเภทนี้ในเชิงของการต่อสู้ป้องกันตัวผมคิดว่าไม่แพ้กระสุนขนาดหน้าตัดใดๆไม่แพ้แน่นอนนะครับอันตรายมากๆนะฉายาของจุดสองสองประเภทเนี่ยเรียกว่ามัจจุราชเงียบนะบางทีถ้าเผื่อว่ายิงด้วยปืนที่ลำกล้องเหมาะสมกระสุนเนี่ยแรงๆนะครับมันจะกระทบเป้าหมายก่อนที่เป้าหมายเนี่ยจะได้ยินเสียงปืนด้วยซ้ำไปเรียกว่าเป้าหมายเนี่ยล้มลงนะครับก่อนที่เสียงปืนเนี่ยจะดังไปถึงเป้าหมาย นะเรียกว่าอันตรายมากๆนะครับมัจจุราชเงียบ เสียงเนี่ยเบานะแต่ว่าอำนาจในการเจาะทะลวงเนี่ยสูงมากนะครับสูงมากถ้าเผื่อว่าถูกวางตำแหน่งนะครับบริเวณศีรษะเนี่ยเรียกว่านัดเดียวจอดแน่นอนนะครับกระสุนประเภทนี้ผมทราบมาว่าในต่างประเทศเนี่ยมักจะใช้กระสุนขนาดนี้ในการปิดชีพพวกสัตว์เลี้ยงนะครับพวกวัวหรือว่าสัตว์ที่เขาเลี้ยงนะครับขนาดใหญ่ๆนะใช้ตัวเนี้ยยิงไปที่หัวนะครับนัดเดียวเนี่ยล้มเลยนะอันตรายแล้วก็รุนแรงมากๆนะครับไม่แพ้กระสุนปืนลูกซอง ถ้าเผื่อว่าถูกวางไว้ตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับไอ้เจ้าตัวเนี้ยอันตรายกว่าปืนลูกซองอีกนะต้องว่าอย่างนั้นนะครับสรุปในประเด็นแรกกระสุนขนาดจุดสองสองที่ได้รับความนิยมเนี่ยอาจจะด้วยหนึ่งนะครับก็คือใช้ในเชิงของการแข่งขันเชิงกีฬาเนี่ยเยอะมากเป็นที่แพร่หลายนะครับเยอะมากสองก็คือในเรื่องของการต่อสู้ป้องกันตัวเนี่ยเรียกว่าเป็นมัจจุราชเงียบนะถ้าเผื่อว่าวางตำแหน่งกระสุนเนี่ยไปยังศีรษะของเป้าหมายเนี่ยนัดเดียวอยู่แน่นอนนะครับอันตรายมากๆนี่คือเหตุผลข้อแรก ต่อมานะครับข้อที่สอง ในเรื่องของการฝึกซ้อมนะเป็นตัวปืนที่เรียกว่าฝึกซ้อมได้ง่ายนะถ้าเผื่อว่าเทียบกันนะครับในเรื่องของแรง recoil ตัวลูกซองเนี่ย นัดเดียวเนี่ยผู้ยิงเนี่ย ถึงกับขยาดได้เพราะว่าแรง recoil เนี่ยสูงแล้วก็หนักมาก ผิดกับขนาดจุดสองสองนะครับแบบนี้ เรียกว่าเด็กเล็กๆเนี่ยก็ยิงได้อย่างสบายนะครับไม่รู้สึกขยาดในตัวปืนทำให้ฝึกซ้อมได้ง่ายแล้วก็เรียกว่ามีความบ่อยในการที่จะซ้อมยิงปืนนะขนาดจุดสองสองนะครับเมื่อผู้ยิงได้รับการฝึกซ้อมในตัวปืนเนี่ยอย่างดีพอก็แน่นอนนะครับในเรื่องของฝีมือในเรื่องของการวางตำแหน่งกระสุนเนี่ยย่อมทำได้ดีแน่นอนนะครับแน่นอนดังนั้นเหตุผลข้อที่สองก็คือเรื่องของการฝึกซ้อมของผู้ยิงในขนาดปืนจุดสองสองเนี่ยเรียกว่าฝึกซ้อมได้ง่ายเพราะว่าแรง recoil มันน้อยนะแรง recoil น้อยเสียงก็เบานะครับมันไม่ดังมาก นะนี่คือเหตุผลข้อที่สองนะครับฝึกซ้อมได้บ่อยต่อมาเหตุผลข้อที่สามที่ผมเนี่ยเลือกจุดสองสองนะครับก็คือราคากระสุนต่อหนึ่งนัดเนี่ยประหยัดมาก อาจจะไม่ได้ถูกสักทีเดียวนะครับแต่ถ้าเผื่อว่าเทียบ กระสุนขนาดอื่นๆเนี่ยเจ้าตัวนี้ถือว่าถูกที่สุดแล้วนะตกเฉลี่ยเนี่ยไม่เกินนัดละเจ็ด นะเอาเต็มที่เลยแบบดีๆเลยเนี่ยไม่เกินนัดละสิบบาทต่อนัดหนึ่งนะครับผิดกับกระสุนปืนลูกซองนะครับต่ำที่สุดนะครับแบบนี้ต่อนัดหนึ่งอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทโดยประมาณนะครับ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทซึ่งมันก็จะมีราคาเนี่ยใกล้เคียงกับขนาดเก้าขนาดจุดสามแปดหรือจุดสี่ห้านะครับทั่วๆไปต่อไปข้อที่สี่ที่ผมชอบเนี่ยก็คือในเรื่องของตัวปืนนะการดีไซน์ตัวปืนเนี่ยจะเห็นว่ากระสุนขนาดจุดสองสองเนี่ยเป็นตัวที่เรียกว่าโมเดลของตัวปืนเนี่ยทำเลียนแบบปืนขนาดโตๆเนี่ยสองสองสามนะครับ ห้าจุดห้าหก หรือขนาดอื่นๆเนี่ยได้เหมือนมากที่สุดนะครับยกตัวอย่างนะครับง่ายๆเลยก็คืออย่างเช่นกระบอกนี้ นี่นะครับ ทรง เอ็ม โฟร์ เลยมันคือตัว Rock Island จี สองสอง นะครับใส่ชุดแต่งเข้าไป ดูแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นขนาดจุดสองสองสามหรือ ห้าจุดห้าหก นะถ้าเผื่อว่ามองแบบผิวเผินนะครับมิติตัวปืนเนี่ยเลียนแบบมาแบบเหมือนเลย นะหรือจะเป็นกระบอกนี้ นะครับกระบอกนี้ถ้ามองแบบผิวเผินนะครับไอ้เจ้าตัวเนี้ย Taurus เก้าเก้าสอง ถ้ามองแบบผิวเผินเนี่ยนึกว่าสามห้าเจ็ดหรือจุดสามแปดด้วยซ้ำนะครับตัวปืนแบบนี้ หรือแม้แต่ก๊อกสี่สิบสี่นะครับที่เห็นอยู่ฝั่งนู้นนะครับตัวนี้ เจ้าตัวนี้ก็ทำเลียนแบบตัวก๊อกสิบเก้านะเรียกว่ามิติเนี่ยเหมือนกับตัว ก๊อกสิบเก้านะครับทุกประการเลย นะแต่ว่าใช้กระสุนขนาดจุดสองสองนะครับเช่นกัน นะครับกับตัวนี้ถ้ามองผิวเผินเนี่ยนึกว่า Smith and Wesson เอ็ม หกสิบ นะแต่มันคือจุดสองสองนะครับ โมเดลทำเลียนแบบเนี่ยเหมือนมากๆนะหรือว่าจะเป็นคานเหวี่ยงนะครับจุดสามห้าเจ็ดแมกนัมนะก็ทำเลียนแบบนะครับเหมือนกันเลยนะเรียกว่ามิติเนี่ยคล้ายๆกัน ทำออกมาเนี่ยหลากหลายโมเดลมากๆในตัวปืนนะครับโดยที่ใช้กระสุนเพียงแค่จุดสองสองนะทำให้ผู้ยิงเนี่ยรู้สึกว่าสนุกในการยิงปืนแล้วก็อยากจะสะสมโมเดลนะครับที่มันเป็นขนาดกระสุนแรงๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะสะสมในขนาดของกระสุนจุดสองสองเนี่ยทำได้นะถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับกล่าวโดยสรุปเหตุผลทั้งสี่ข้อเนี่ยข้อแรกก็คือในเรื่องของความนิยม นะความนิยมนะครับที่แพร่หลายมากๆในเชิงของการกีฬาหรือการต่อสู้ป้องกันตัวก็เรียกว่าได้รับความนิยมนะนั่นคือข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่สองก็คือเรื่องของการฝึกซ้อมของผู้ยิงนะเนื่องจากว่าแรง recoil ของจุดสองสองเนี่ยน้อยมากนะยิงได้บ่อยๆนะครับข้อที่สามก็คือราคากระสุนปืนที่ค่อนข้างประหยัดแล้วก็ถูกมากๆเฉลี่ยต่อนัดหนึ่งก็ไม่เกินสิบบาทนะครับถ้าไปเทียบกระสุนขนาดอื่นๆเนี่ยตกเนี่ยนัดหนึ่งประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทโดยประมาณนะครับเรียกว่าราคากระสุนเนี่ยประหยัดมากๆสุดท้ายนะครับของผมเนี่ยก็คือในเรื่องของโมเดลที่หลากหลายโมเดลของตัวปืนนะครับไม่ว่าจะเป็นขนาดใดๆก็แล้วแต่เนี่ยจุดสองสองเนี่ยทำเลียนแบบได้หมด นะเยอะมากนะครับหลากหลายโมเดลแต่ว่าใช้กระสุนเพียงแค่จุดสองสองดังนั้นเหตุผลทั้งสี่ข้อเนี่ยจึงเป็นบทสรุปให้ผมเนี่ยตัดสินใจเลือกปืนขนาดจุดสองสองเนี่ยเข้ามาประจำการเรียกว่ามีเยอะที่สุดในบรรดาปืนที่ผมมีอยู่ทั้งหมดนะครับ ถ้าจะกล่าวว่าปืนลูกซองเนี่ยเป็นราชาแห่งปืนต่อสู้ป้องกันตัวผมก็จะขออนุญาตยกให้ปืนจุดสองสองเนี่ยเป็นราชินีแห่งปืนต่อสู้ป้องกันตัวเช่นกันนะด้วยศักดิ์และสีเนี่ยเรียกว่าไม่น้อยหน้ากันเลยทั้งทั้งที่ในเรื่องของขนาดมิติหน้าตัดกระสุนหรือแรง recoil เนี่ยเทียบกันไม่ติดเลยนะครับแต่ศักดิ์ศรีเนี่ยไม่แพ้กัน นะไม่แพ้กันนะครับกระสุนปืนลูกซองหนักแน่นรุนแรงแข็งแกร่งชัดเจนมากๆแต่กระสุนขนาดจุดสองสองมีความอ่อนโยนมีความนุ่มนวลแต่ว่าแหลมคมมากๆเปรียบเหมือนผู้หญิงนะครับสักคนหนึ่งดูภายนอกเนี่ยเหมือนจะอ่อนแอ แต่อย่าได้จุดระเบิดเขาขึ้นมาถ้าจุดระเบิดเขาขึ้นมาเนี่ยอะไรก็ฉุดไม่อยู่นะครับไอ้เจ้าตัวเนี้ยน่ากลัวมากๆในส่วนตัวผมก็จะขอยกตำแหน่งราชินีแห่งปืนป้องกันตัวให้แก่ปืนขนาดจุดสองสองเนี่ยรับเอาไปเลยนะครับนี่นะฮะเหมาะสมที่สุดแล้วนะครับตำแหน่งนี้ นะฮะก็ชวนเพื่อนสมาชิกพูดคุยนะครับในประเด็นที่มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะว่าทำไมผมเนี่ยจึงมีปืนขนาดจุดสองสองเนี่ยจำนวนเยอะเหลือเกินถ้าเทียบในปืนทั้งหมดที่ผมมีเนี่ยก็อยากจะให้เพื่อนสมาชิกมีความมั่นใจในปืนขนาดจุดสองสองว่าไม่แพ้ปืนหน้าตัดกระสุนใดๆนะถ้าเผื่อว่าเราฝึกซ้อมมาอย่างดีพอแล้ววางตำแหน่งกระสุนเนี่ยไปที่บริเวณหัวของเป้าหมายเนี่ยรับประกันว่าหยุดภายในนัดเดียวแน่นอนนะครับก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้ขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับ